รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทั่วฟ้า คมนาคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยค่ะพบกับโอจิรภาศรีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะวันนี้โอนำคุณผู้ชมมาที่กรมทางหลวงชนบทค่ะโหวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะเราจะมาสนทนาพูดคุยกับทางด้านของท่านอธิบดีกรมทางหลวงชนบทท่านพิศักดิ์ จิตวิริยะวศินกันเกี่ยวกับผลของการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาของกรมทางหลวงชนบทว่ามีความสำคัญอย่างไรนะคะในส่วนของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อที่จะสร้างความเจริญไปสู่พี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องของคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ทางด้านของสภาพเศรษฐกิจด้วยวันนี้มาหาคำตอบกันดีกว่าตอนนี้รู้สึกว่าท่านอธิบดีรอโออยู่ด้านในแล้วเพราะฉะนั้นตามโอมาเลยดีกว่าค่ะ
นี่แหละนะ ทางหลวงชนบท
ในช่วงนี้นะคะโอพาคุณผู้ชมมาร่วมสนทนาพูดคุยกับทางด้านของท่านอธิบดีกรมทางหลวงชนบทท่านพิศักดิ์กันนะคะมาติดตามความคืบหน้าของการพัฒนางานของกรมทางหลวงชนบทกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะคะก่อนอื่นควรจะต้องเรียนถามท่านอธิบดีก่อนนะคะถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาภาพรวมของกรมทางหลวงชนบทเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ผลการดำเนินงานในส่วนของกรมทางหลวงชนบทเองเนี่ยนะครับ เราก็ดำเนินการในเรื่องของ ถนนทางหลวงชนบทของเรานะครับในเรื่องของที่เราอยู่ในความรับผิดชอบของเราประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเองเนี่ยเราก็มีการทั้งในเรื่องของการก่อสร้างนะครับในเรื่องของการบำรุงรักษาถนนของเรานะครับโดยที่ปัจจุบันเองเนี่ยเรามีถนนที่ลาดยางแล้วประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กิโล
อืม
เราจึงเน้นในเรื่องของการถนนที่เป็นลาดยางที่มีการซ่อมบำรุงถนนที่ให้มีสภาพได้ดีนะครับและประชาชนสามารถที่จะใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับแต่ยังไงก็ตามในแง่ของถนนทางหลวงชนบทที่เราอยู่ในความรับผิดชอบของเราเองก็ตามเนี่ยเราก็มีถนนอยู่หลายประเภทนะครับที่ในเรื่องของ
ค่ะ
ใช้ในเรื่องหลายประเภทในเรื่องวัตถุประสงค์แตกต่างกันไป
ค่ะ
อาทิเช่นอย่างเช่นถนนเพื่อการท่องเที่ยวเองก็ตามนะครับหรือเป็นถนนเพื่อส่งเสริมทางด้านโลจิสติกส์ที่เพื่อลดต้นทุนการขนส่งนะครับเป็นเส้นทางลัดนะครับหรือถนนหลายๆอย่างก็คือเป็นถนนเพื่อสนับสนุนด้านการเกษตร
อืม ค่ะ
ต่างๆเพื่อให้การขนส่งพืชผลทางผลิตผลทางเกษตรเนี่ยเข้ามา สู่ตัวเมืองหรือสู่แหล่งผลิตต่างๆได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะครับในส่วนหนึ่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นในภารกิจในภาพรวมของกรมทางหลวงชนบททั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ทีนี้เรียนถามท่านอธิบดีเพิ่มเติมดีกว่า แผนงานยุทธศาสตร์สำคัญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ เรามีเป้าหมายในการพัฒนาเส้นทางใหม่ๆ เส้นทางไหนบ้างที่เป็นไฮไลท์คะท่าน
คือถ้าเส้นทางใหม่ๆในปี ห้าเก้า นะครับ
ค่ะ
เส้นทางใหม่ก็คือจะเป็นเส้นทางเพื่อแก้ไขปัญหาจราจร ของเรานะครับก็เส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางที่ใหญ่สุดก็คือเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของถนนเส้นราชพฤกษ์ของเรานะครับตอนนี้ในปี
ค่ะ
ห้าเก้า เนี่ยเราได้ตั้งงบประมาณเพื่อที่จะ ก่อสร้างถนนเพิ่มเติมขึ้นนะครับจากเส้น สามสี่ห้า นะต่อเชื่อมจากเส้นราชพฤกษ์ของเรานะครับที่มาชน สามสี่ห้า อยู่แล้วนะครับก็ขึ้นไปด้านเหนือเพิ่มขึ้นไปอีกก็ไปชนไปชนเส้น สามสี่หก
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีเส้น ซี ดี รูท ซี ดี โรด ซึ่งเป็นเส้นเชื่อมไปกาญจนาภิเษกด้วยอีกทางนึงด้วยนะครับโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับใช้วงเงินลงทุนประมาณ เก้าพัน กว่าล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
ดำเนินการประมาณ สาม ปีนะครับเมื่อดำเนินการ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเชื่อว่าเส้นทางราชพฤกษ์ของเราที่ประชาชนโดยส่วนใหญ่ใช้อยู่นะครับ เมื่อมีเส้นทางใหม่เพิ่มขึ้นจะทำให้เส้นทางนี้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับและยังเชื่อว่าทำให้ ความเป็นเมือง ตรงจุดนั้นจะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับการความเป็นเมืองก็จะขยายตัวออกไปอีกนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ให้ให้ภาวะเศรษฐกิจในในประเทศของเราก็จะมีโอกาสที่จะดีขึ้น
เส้นทางนี้
ตามลำดับ
สาม ปีคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จใช่ไหมคะ แต่ว่าแผนระยะสั้นที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยสักประมาณเดือนไหนคะท่านของปีนี้
คือตอนนี้เราอยู่ระหว่างการ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าเราจะทราบตัวผู้รับจ้างในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่โครงการนี้อาจจะเป็นที่ต้องเข้าไปสู่มติขอครม.ขอความเห็นชอบครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราก็คาดว่าจะสามารถลงนามได้ภายในเดือนมีนาได้นะครับ
ค่ะ
เมื่อเราลงนามในเดือนมีนาเนี่ย ผู้รับจ้างก็จะมีการเตรียมการนะครับในเดือนเมษาเชื่อว่าพฤษภาเนี่ยก็ผู้รับจ้างก็สามารถที่จะลงมือเข้าดำเนินการก่อสร้างได้เลยนะครับก็ตั้งแต่พฤษภาลงไปสามปีก็
อืม
เชื่อว่าไอ้เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่แล้วเสร็จประชาชนก็สามารถใช้ได้เลยครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญนะคะของกรมทางหลวงชนบท แน่นอนว่าพยายามที่จะขยายความคล่องตัวในเรื่องของการจราจร ให้เกิดความสะดวกสบายกับประชาชนมากขึ้นทีนี้ยังคงมีอีกหลากหลายเส้นทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตามภูเขาหรือว่าเส้นทางเลียบชายทะเล
อืม
หรือว่าตามภูมิประเทศต่างๆที่ประชาชนนิยมไปท่องเที่ยวกัน อันนี้เรามีแนวทางในการพัฒนาอย่างไรคะ
ในถนนเพื่อการท่องเที่ยวในเรื่องของทางหลวงชนบทที่เราสนับสนุนอยู่มีหลายพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ทั้งในภาคเหนือเองก็ตามเราก็มีการสนับสนุน เส้นทางหลายเส้นทางนะครับอย่างเช่นขึ้นดอยพระห่มปก
อืม
นะครับก็เป็นเส้นทางหลักเส้นทางหนึ่งซึ่งประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็ขึ้นไป ชมความงามบนบนบนดอยพระห่มปกนะครับซึ่งเป็นอุทยานที่มีมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับ
ค่ะ
บางเส้นทางเราก็ไปสนับสนุนในเรื่องของโครงการหลวงนะครับซึ่ง ประชาชนก็สามารถที่จะใช้เป็นเส้นทางเพื่อการท่องเที่ยวได้ในการที่จะไปเยี่ยมชมโครงการหลวงต่างๆ ทั้งพื้นที่ทั้งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับในส่วนของทางด้านภาคตะวันออกก็ตามนะครับเราก็จะมีเส้นทางเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกก็คือตั้งแต่ระยองจันทร์ตราดนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ได้ดำเนินการก่อสร้าง แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจะมีบางเส้นทางอีกนิดหน่อยท่านเองที่ที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับซึ่งในปีห้าเก้านี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเรียบร้อยรวมทั้งเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่เรามีทำเป็นเส้นทางจักรยานด้วยนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ซึ่งเส้นทางจักรยานนี้ก็เป็นเส้นทางที่ประชาชนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับก็ก็ทำให้ประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาใช้แล้วก็ชุมชนในพื้นที่ก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจของเขาได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางด้านภาคใต้เองก็ตามเนี่ยเราก็มีเส้นทาง เลียบชายฝั่งทะเลตะวันตกด้วยเหมือนกันนะครับตั้งแต่ เราเริ่มมาตั้งแต่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผ่านเพชรบุรีนะครับผ่านประจวบผ่านชุมพรแล้วก็บางส่วนที่เข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดระนองก็มีนะครับ
ค่ะ
เส้นทางนี้ระยะทางประมาณหกร้อยกิโลนะครับปัจจุบันตอนนี้เราดำเนินการไปแล้วตั้งแต่ปีห้าห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นต้นมานะครับเราก็ดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับก็แผนหกร้อยกิโลนี้นะเราคาดเราคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จในปีไม่น้อยกว่าปีหกห้า
อืม
นะครับเพราะตอนนี้ทยอยดำเนินการเป็นช่วงๆช่วงๆไปเรื่อยๆนะครับก็สิ้นปีหกห้านี้ก็เชื่อว่าจะจะทำให้เส้นทางนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ที่จะให้ประชาชนเนี่ยใช้เป็นเส้นทางเพื่อการท่องเที่ยวได้นะครับแต่หลักของเส้นทางเพื่อการท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะครับเราจะเน้นหลักในในเชิงที่ว่าเป็นเส้นทางที่ที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับเป็นเส้นทางขนาดสองช่องจราจรนะครับแล้วก็
สามารถเออ ค่ะ ค่ะ
แต่ละจุดเนี่ยถ้ามีจุดที่เป็นในเรื่องของ จุดแวะพักนะครับหรือจุดให้มีการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในพื้นที่นั้นๆเราก็จะดำเนินการจัดทำด้วยนะครับเอายกง่ายๆอย่างเช่นเส้นทาง คลองโคนบางตะบูนนะครับซึ่งเป็นเส้นส่วนหนึ่งของเส้นทาง
ค่ะ
เลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกของเราด้วยอันนั้นเราก็จะมีจุดนี้เราสร้างเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมีจุดเป็นเป็นแท่นหรือเป็นจุดที่สำหรับให้ประชาชนได้มาชมวิวแล้วก็มีเรียนรู้ในเรื่องของ น้ำเกลือการทำการทำเกลือในพื้นที่ตรงนั้นนะครับการทำนาเกลือในพื้นที่ตรงนั้นว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับและจุดตรงนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับอีกเส้นทางหนึ่งที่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 เราไปดำเนินการอยู่ก็ที่ภาคใต้นะครับที่ที่เกาะพะงัน
ค่ะ
นะครับก็เกาะพะงันก็ถือว่าเป็นอีกอีกเกาะหนึ่งที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเริ่มมีการมาท่องเที่ยวได้มากเราก็จะมีเราได้ทำแผนพัฒนาในเรื่องของเส้นทางบนเกาะพะงันไว้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเองก็ได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีการสร้างเส้นทางต่างๆเพื่อให้จากเกาะอีกฝั่งหนึ่งของเกาะไปเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งของเกาะให้ได้มันก็จะทำให้การเชื่อมโยงหรือโครงข่ายในในเกาะนั้นเนี่ยมีความสมบูรณ์งั้นความคล่องตัวในการเดินทางต่างๆนี่ก็ทำให้นักท่องเที่ยวมีความสนใจแล้วก็
นี่ ค่ะ โอ้โฮ
เขาก็จะมามามาท่องเที่ยวในพื้นที่นั้นๆนะครับ
ทีนี้มาดูในส่วนของมาตรฐานค่ะ แล้วก็คุณภาพนะคะในการก่อสร้าง แต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกัน
ครับ
นะคะ กายภาพก็มีความแตกต่างกัน เราเน้นในเรื่องของมาตรฐานและคุณภาพอย่างไรคะ
ครับคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้มาตรฐานตามหลักวิศวกรรมของเราอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราก็คงต้องจำเป็นที่ต้องออกแบบให้เข้ากับชุมชนนั้นๆด้วยนะครับหลายชุมชนเนี่ยก็มีการ
ค่ะ ค่ะ
request มาเหมือนกันนะครับว่า ในการออกแบบเนี่ยขอให้ออกแบบนี้เข้ากับ วัฒนธรรมของเขาเราก็จะพยายามที่จะเน้นเข้ากับวัฒนธรรมของเขานะครับแต่ในเชิงถ้าแต่ถ้าในรูปแบบของเชิงทางวิศวกรรมแล้วเนี่ยอย่างเช่นบางเส้นทางเนี่ยเราก็จะดูว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เส้นทางไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนักนะครับ ขนาดสองช่องจราจรเพื่อที่จะทำให้การเดินทางของประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ต้องรีบเร่งนะครับเป็นเส้นทางที่ที่ต้องการให้เขาเนี่ยมา สัมผัสความสวยงามของภูมิทัศน์หรือทัศนียภาพในบริเวณนั้นมากกว่าที่จะรีบๆไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่มีไม่มี
ให้ได้มากที่สุด
concept ไม่มีมาตรฐานที่กำหนดว่าถ้าทุกพื้นที่ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกพื้นที่ไม่มีนะครับแต่เราจะออกแบบในเชิงที่จะเข้ากับ
อืม
ชุมชนในพื้นที่นั้นๆกับหรือไม่ก็เข้ากับบรรยากาศในพื้นที่นั้นๆนะครับอย่างเช่นเส้นทางเพื่อการท่องเที่ยวอย่างเช่น ทางด้านภาคใต้ที่ผมได้เรียนไปว่าถนนเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกนะครับเราก็จะมีออกแบบเป็นโลโก้เป็นลักษณะรูปคลื่นนะครับซึ่งให้เห็นว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกนะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเส้นทางอื่นก็จะมีรูปแบบโลโก้ในพื้นที่ชุมชนนั้นๆเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันจะเป็น
ค่ะ อืมก็จะอ่า ค่ะ
concept ในลักษณะที่เข้ากับเข้ากันกับในพื้นที่ต่างๆโดยทั่วไป
เออก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของการเดินทางนะคะของพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะคะสุดท้ายนี้ค่ะให้ท่านอธิบดีพิศักดิ์นะคะได้ฝากในเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะการใช้ถนนทุกๆเส้นทางของกรมทางหลวงชนบทกับพี่น้องประชาชนค่ะ
นะครับ ครับก็ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะครับ จุดสำคัญเนี่ยก็คือสำคัญที่ว่า พี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางทุกเส้นทางนะครับเมื่อเดินทางไป ที่ใดก็ตามเนี่ยเบื้องแรกคือต้องศึกษาเส้นทางก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ท่านมีเป้าหมายที่จะไปเส้นทางแบบไหนอย่างไรนะครับ เมื่อเรารู้เส้นทางแล้วมันจะทำให้ให้ให้การเดินทางเราเนี่ยจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วการเดินทางนั้นก็ขอให้เดินทางด้วย การขับรถด้วยความเร็วที่ที่ตามที่กฎหมายกำหนด
กำหนดเอาไว้
นะครับแต่ยังไงก็ตามถ้าถ้าถ้าผู้เดินทางท่านใดถ้าเกิด ท่านเดินทางบนเส้นทางของทางหลวงชนบทนะครับแล้วท่านพบ หรือท่านเห็นว่ามีข้อแนะนำว่าเราควรจะปรับปรุงจุดตรงไหนอย่างไรนะครับท่านก็สามารถโทรมาที่หนึ่งหนึ่งสี่หกของเราได้นะครับ
ค่ะ
เราก็ยินดีรับฟังข้อคิดเห็นของท่าน ในทุกประเด็นนะครับเพราะเราจะได้ลงไปตรวจสอบว่าสิ่งที่ท่านเห็นว่าควรจะปรับปรุง จุดไหนอย่างไรเนี่ยเราก็จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็จะทำการปรับปรุงให้นะครับเพราะว่า ผู้ที่ใช้เส้นทางจะเป็นผู้ที่เห็น
แล้วก็สะท้อนเออ
ข้อเสีย ข้อเสียแล้วก็สามารถสะท้อนกลับมาที่กรมของเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่ง การบอกเส้นทางต่างๆป้ายบอกเส้นทางถ้าในกรณีที่ท่านเห็นว่ามันน่าจะมีป้ายบางอย่างซึ่งบอกให้ท่านเพราะท่านท่านอาจขับไปแล้วท่านอาจจะเอ๊ะไม่แน่ใจนะฮะว่าท่านไปถูกเส้นทางหรือไม่อย่างไรเนี่ยท่านคิดว่าน่าจะมีป้ายอะไรเพิ่มเติมท่านก็แนะนำมาได้ครับที่หนึ่งหนึ่งสี่หกของเราเราก็ยินดีรับฟังแล้วก็เราจะส่งเจ้าที่ลงไปตรวจสอบถ้าเห็นว่ามีความเหมาะสมที่สมควรดำเนินการอย่างไรเราก็จะดำเนินการให้ทันทีครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้กราบขอบคุณท่านอธิบดีมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเส้นทางสำคัญสำคัญที่กรมทางหลวงชนบทนั้นไม่ได้หยุดพัฒนาและไม่ได้หยุดนิ่งที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วทั้งประเทศนะคะกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีพิศักดิ์ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้านะคะน้องป๊อปสุดหล่อของเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ขอบอกนิดนึงนะคะว่าสถานที่แห่งนี้มีเสน่ห์อย่างมากสักครู่เดียวกลับมาในรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยค่ะ
กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยประกาศเดินหน้างานก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่เต็มรูปแบบ โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นจุดเริ่มต้นศตวรรษแห่งความรุ่งโรจน์ของกิจการรถไฟ โดยจะมีการลงทุนและเริ่มก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ หก เส้นทาง ตามแผนที่กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยกำหนดไว้โดยประโยชน์ที่ประเทศและคนไทยจะได้รับจากการพัฒนาทางคู่ นอกจากช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแล้ว การเพิ่มเส้นทางทางคู่จากปัจจุบันที่รถไฟไทยมีเพียง สามร้อยแปด กิโลเมตร จากเส้นทางทั้งหมดทั่วประเทศกว่า สี่พันสี่สิบ กิโลเมตร จะทำให้การเดินรถของขบวนรถไฟทำความเร็วได้มากกว่าความเร็วเฉลี่ย ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเดินรถต้องต่อเวลามากขึ้น ส่งผลดีต่อการขนส่งสินค้า การท่องเที่ยว และที่สำคัญสามารถลดการใช้น้ำมันในภาคขนส่ง ลงได้ปีละกว่าหมื่นล้านบาท เราจะกลับมาเป็นความภูมิใจของคนไทยอีกครั้ง การรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัท ซี เอ็น เอ็กซ์ Construction จำกัดลงทุนกว่า สองร้อย ล้านบาท เปิดตัวโครงการบ้านผีเสื้อบ้านใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ประสานระบบไฮโดรเจน เพื่อนำมาผลิตระบบไฟฟ้าและระบบบริหารจัดการน้ำ อีกทั้งตัวบ้านยังทำจากวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นอิฐมวลเบา กระจกสองชั้นที่ยอมให้แสงผ่าน แต่กรอง ยู วี ไม่ให้ความร้อนผ่าน จึงช่วยให้บ้านสว่างโดยไม่ต้องเปิดไฟและไม่ต้องเปิดแอร์ ซึ่งจะช่วยลดการใช้พลังงาน และถือเป็นการต่อยอดเปิดตลาดบ้านพลังงานสะอาดในไทยอีกด้วย กระทรวงคมนาคมร่วมกับกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและการท่องเที่ยวแห่งญี่ปุ่นทำพิธีเปิดการทดลองปล่อยขบวนรถขนส่งตู้คอนเทนเนอร์โดยมีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานทั้งนี้พิธีเปิดการทดลองขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ภายใต้ความร่วมมือไทยญี่ปุ่นเป็นการพัฒนาการขนส่งทางรางตามนโยบายของรัฐบาลในการเพิ่มศักยภาพการขนส่งทางรางโดยเริ่มจากชุมทางหนองปลาดุกจังหวัดราชบุรีเชื่อมต่อท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีและไปยังท่าเรือน้ำลึกทวายประเทศเมียนมาซึ่งจะสร้างประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการไทยและส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศตามแนวทางที่ไทยต้องการเพิ่มสัดส่วนการขนส่งทางรางจากร้อยละ สองจุดห้า เป็นร้อยละ ห้า สำหรับการขนส่งสินค้าด้วยตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สิบสอง ฟุต ประเทศไทยนำมาทดลองให้บริการเป็นครั้งแรก เหมาะกับการขนส่งสินค้าของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งจะเปิดใช้บริการได้จริง คือเส้นทางบางซื่อลำพูน และเส้นทางบางซื่อกุดจิกท่าพระ
เราพร้อมให้บริการและดูแลทุกท่าน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพร่วมเปลี่ยนแปลงกรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ด้วยรถเมล์ เอ็น จี วี ใหม่พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขสมก.โฉมใหม่บริการด้วยหัวใจปลอดภัยทุกเส้นทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะป๊อปณัฐพงศ์ได้อีกครั้งนึงแล้วนะครับกับช่วงคลิกไทยแลนด์เที่ยวไทยกับรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทย แล้ววันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ครับและที่นี่นะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากนี้นะครับพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยยังถือได้ว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะแม่ครับท่านผู้ชมฮะที่นี่นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับและด้านในเจดีย์นั้นนะครับเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้นะฮะซึ่งภายในพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้นะครับประกอบไปด้วยสิ่งสำคัญทั้งหมด ห้า ประการด้วยกันครับ ตามผมมาดูเลยครับ ท่านผู้ชมครับและด้านหลังของผมนะฮะก็คือบันไดพญานาคซึ่งมีทั้งหมดสามร้อยหกขั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับการขึ้นมานมัสการพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยนะครับสมัยนี้ก็เรียกได้ว่าสบายมากนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะขึ้นรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแต่ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับถือได้ว่าลำบากมากเขาว่ากันว่าปีนเขาขึ้นมาเนี่ยนะครับห้าชั่วโมงก็ยังไม่ถึงเลยจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับครูบาศรีวิชัยนะครับก็ได้ดำเนินการนะครับรวบรวมกำลังกายกำลังใจกำลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะครับชาวบ้านในละแวกนี้นะครับช่วยกันตัดเส้นทางขึ้นมาบนเขาเป็นระยะทางกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรซึ่งเส้นทางนั้นนะครับก็กลายมาเป็นทางลาดถนนของเราในปัจจุบันนี้นะครับและยังมีประเพณีที่สำคัญนะครับทุกๆวันวิสาขบูชาของทุกปีหรือว่าวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะฮะก็คือประเพณีการเดินขึ้นดอย ซึ่งจะนำหน้าขบวนนะครับโดยพระภิกษุสงฆ์นะครับสวดมนต์นะครับส่วนพุทธศาสนิกชนนะครับเพื่อเดินตามพระสงฆ์นะครับโดยการถือดอกไม้ธูปเทียนนะฮะที่จะได้ขึ้นมานมัสการพระธาตุดอยสุเทพด้วยการเดินเท้านะครับกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรครับท่านผู้ชมฮะ ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุดอยสุเทพนั้นประกอบไปด้วยสิ่งสำคัญทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะครับได้แก่อะไรบ้างเริ่มเลยนะครับนั่นก็คือฉัตรครับ ฉัตรทั้งหมดนี้นะครับมีก็คือฉัตรสี่มุมด้วยกันนะครับสร้างขึ้นจากทองเหลืองสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด โดยพระเจ้ากาวิละซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ครองนครเชียงใหม่นี่เองนะครับทำไมต้องมีฉัตรทั้งหมดสี่มุมด้วยกันฉัตรนั้นก็หมายถึงร่มนี่เองนะครับร่มนั้นก็คือให้ความร่มเย็นนั่นหมายถึงเมืองเชียงใหม่นั้นได้รับความร่มเย็นจากพระพุทธศาสนาและพระพุทธศาสนานั้นนะครับได้แผ่กระจายออกไปนะครับสี่ด้านด้วยกันนั่นจึงเกิดเป็นฉัตรแห่งพระพุทธศาสนาสี่มุมนี่เองครับ ลำดับต่อไปนะครับอย่างที่สองเลยนะครับก็คือสติบัญชรคำว่าบัญชรเนี่ยนะครับก็หมายถึงเกราะคุ้มกันนะครับนั่นก็หมายถึงเกราะหรือรั้วหอกนี่เองนะครับทำไมถึงต้องเป็นรั้วหอกครับก็เพราะว่าในสมัยก่อนนะครับหลังจากท่านมีการถวายพระเพลิงพระสรีระสังขารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับก็มีเจ้าเมืองต่างๆเลยนะครับที่ทำการแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุนะครับในตอนนั้นเนี่ยนะครับโทนพราหมณ์ซึ่งเป็นพราหมณ์ประจำเมืองนะครับก็ได้ให้ทหารนะครับถือหอกยืนคุ้มกันเอาไว้นะครับเพื่อที่จะรักษาพระบรมสารีริกธาตุประจำเมืองเชียงใหม่หรือว่าพระธาตุดอยสุเทพเอาไว้นั่นจึงเป็นที่มาของสติบัญชรหรือว่ารั้วหอกคุ้มกันพระธาตุนี่เองครับ สิ่งที่สามนะครับก็คือหอยอครับหอยอนั้นก็คือวิหารขนาดเล็กนะครับซึ่งประดิษฐานเอาไว้ที่สี่ด้านนะครับรอบตัวพระบรมสารีริกธาตุหอยอนั้นภายในเนี่ยนะครับจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดเล็กซึ่งนั่นหมายถึงการสรรเสริญเยินยอพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้านี่เองครับ ลำดับที่สี่นะครับก็คือหอเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งนะฮะก็คือท้าวกุเวรรักษาอยู่ทางทิศเหนือต่อไปคือท้าววิรุณหกรักษาอยู่ทางทิศใต้ต่อไปคือท้าวทศรัตน์รักษาอยู่ทางทิศตะวันออกและสุดท้ายก็คือท้าววิรุณปักรักษาอยู่ทางทิศตะวันตกนี่เองครับเทพทั้งสี่นั้นนะครับถือได้ว่าเป็นเทพผู้ปกปักพิทักษ์รักษาพระบรมสารีริกธาตุที่บริเวณพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ครับ และสิ่งสำคัญสิ่งสุดท้ายของพระธาตุดอยสุเทพนะครับนั่นก็คือปุรณคตะคำว่าปุรณะนั้นนะครับหมายถึงความสมบูรณ์นะครับและคำว่าคตะหมายถึงหม้อนั่นหมายถึงเป็นหม้อแห่งความอุดมสมบูรณ์ของพระพุทธศาสนาแห่งล้านนานี่เองครับซึ่งปุรณคตะนี้นะครับจะทำเป็นรูปไหและข้างในใส่ดอกบัวไว้นะครับหรือจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่าไหดอกบัวสี่ทิศนี่เองนะครับแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในยุคล้านนาของพระพุทธศาสนาครับ ท่านผู้ชมครับและที่นี่นะครับก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพพระราชวรวิหาร ถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับของชาวเชียงใหม่ไม่ว่านักท่องเที่ยวนะครับจะมาเมื่อไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้ากลางวันเย็นหรือกลางคืนนะครับที่นี่นะครับจะให้ความสวยงามตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่นี่นะฮะเป็นเจดีย์ทรงมอญเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนา ซึ่งงดงามมากๆจริงๆและสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยก็หมดลงแล้วนะครับและพบกับผมป๊อปณัฐพงษ์ได้ใหม่นะครับสัปดาห์หน้าเวลาเดิมกับช่วงคลิกไทยแลนด์เที่ยวไทยและสำหรับวันนี้นะครับผมกับคุณโอต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ